สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแกะกล่องของเล่นนะคะ วันนี้ได้บ้านใหม่มานะคะ เป็นบ้านคริสต์มาสของ Pop Mart อันนี้ของปี 2021 นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนกับรุ่นของปีที่แล้วนะคะ นี่แล้วก็ได้มาค่อนข้างเร็ว เพราะว่าไปสั่งกับน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้องชัญญา เดี๋ยวจะลงลิงก์เอาไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแกะกล่องของเล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะบ้านคริสต์มาสนะคะของ Pop Mart Collection 2021 นะคะ เขาเพิ่งออกเลย อันนี้เป็นคนละคอลเลกชันกับ ของปีที่แล้วนะคะ หน้าตาคล้ายๆ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาทันก่อนที่จะไปต่างประเทศนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสั่งกับร้านธรรมดาทั่วไปเนี่ย อย่างปีที่แล้วร้านก็บอกว่าได้หลังคริสต์มาสไปอีกนะคะ ส่วนถ้าแบบปีนี้เขาก็บอกว่าตอบไม่ได้ว่าจะได้ทันหรือไม่ทันคริสต์มาสนะ ประเด็นคือเราจะไม่อยู่ก่อนคริสต์มาสด้วยซ้ำนะ แล้วก็น้องคนนี้เขาก็มีความสามารถในการเอาเข้ามาให้ได้แบบด่วนเลย ในแง่ของราคาเนี่ยเขาก็ไม่ได้บวกกำไรนะคะ ก็คือแบบช่วยพี่หามากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ทำให้ได้เล่นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ราคาดีมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเผื่อว่าน้องเขาอยากจะทำเป็นอาชีพ เพราะว่าเวลาเราซื้อของเล่นอ่ะบางทีอ่ะราคาก็เป็นเรื่องนึงใช่ไหมแต่ว่าการตอบคำถามของแม่ค้า การบริการของร้านค้า ความรวดเร็วในการที่เราได้ของเล่นน่ะ มันก็แบบ บางทีอ่ะเรารอได้ บางทีอ่ะเราอ่ะรอไม่ได้ แต่ส่วนมากร้านค้าจะมีลักษณะบริการที่คล้ายๆกันนะคะ แต่คนนี้เขามาแหวกแนวมากก็คือถูก เร็วและดี งงมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในส่วนของเรื่องเขาเอาเข้ามาให้ตามจำนวนที่เราพรีไปอะนะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นคนซีเรียสเรื่องกล่องมากอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เขาก็เอาเข้ามาตามจำนวนอ่ะ ก็คือต้องรับตามสภาพนะ เขาก็ไม่ได้แบบมีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าเป็นแม่ค้าหรือว่าร้านค้าอะไร อันนี้ก็มาจากขนส่งล้วนๆเลย แล้วเราก็ไปรับโดยตรงกับน้องเขาเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเป็นรอยบุบอะไรอ่ะ ก็คือพูดตรงๆว่ามันมาตั้งแต่ขนส่งมาจากต่างประเทศมาที่ไทยแล้วนะคะ เขาก็ดูแลอย่างดีที่สุดด้วย แล้วตัวเขาเองอ่ะก็สั่งแล้วก็ให้เราเลือกอันที่สมบูรณ์กว่านะ ก็ขอบคุณน้องมากๆ ในขณะที่บางทีไปซื้อร้านค้าแม่ค้าดูไม่ค่อยอยากตอบไม่ค่อยบริการ บางร้านนะเราหมดกับเขาไปเป็นแบบเยอะอะเยอะมากๆแล้วก็ยังแบบเราไม่รู้ว่าลูกค้าเขาเยอะหรือว่าเขาก็เป็นแบบนี้หรือยังไง ยิ่งซื้อเยอะยิ่งซื้อเยอะเขายิ่งแบบทำกับเราไม่ค่อยดีอะอย่างเช่นว่า แบบ ขายแพงกว่า หรือไม่ก็ไม่ดูแลของให้อะไรเงี้ยมาถึงก็คือสภาพแบบไม่ค่อยโอเคทั้งที่เราจ่ายแพงนะ อย่างน้องคิวพ็อกเก็ตเนี่ยบางตัวคือใน Facebook Group เขาขายกัน 300-400 อะเรานี่ซื้อแบบ600 650ตลอดเลยนะ แต่ก็แบบ ไม่รู้ว่ากลายเป็นลูกค้าประจำจนเขาแบบว่าไม่ค่อยดูแลหรือเปล่านะคะเนี่ยก็หาร้านใหม่ที่จะดูแลเราดีๆกว่านี้อยู่นะถ้าเกิดว่าใครมีร้านไหนดีๆก็ฝากแนะนำด้วยนะคะ โอเคเรามาแกะของเล่นกันดีกว่าเราอ่ะเป็นคนค่อนข้างจะเก็บกล่องแต่ทีเนี้ย อันเนี้ยก็คือน้องชันยะน้องอ่ะเขาก็ให้เลือกอันที่แบบ แล้วแต่เราเลือกเราก็เลยเลือกข้างหน้าสวยนะคะแต่ว่าข้างหลังก็อาจจะบุบนิดนึงส่วนอีกกล่องนึงของน้องเขาเนี่ยก็คือข้างหน้าบุบนิดนึงแต่ว่ากล่องคมอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะก็ แต่น้องแบบน่ารักมากอ่ะก็คือเขาให้เราเลือกเราก็บอกว่าก็ให้เขาเลือกเหอะเกรงใจเพราะว่าเขาจัดการดำเนินการทุกอย่างให้เราไม่คิดเงินเลยหารกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ น่ารักมากอ่ะคือ <sighs> แล้วก็ราคาถูกกว่าไปซื้อจากร้านแล้วก็ได้เร็วกว่าอันนี้คือสำคัญไอ้ถูกกว่า100-200อะบางทีมันก็ไม่ได้แบบเยอะมากหรอกใช่ไหมแต่ว่าได้เร็วกว่านี่ก็เป็นเรื่องนึงเคยเห็นไหมว่าบางทีเขาเล่นกันเต็ม Facebook แล้วอะแต่ฉันพูดซึ่งจ่ายเงินจองล่วงหน้าไปแบบ6 เดือนอะฉันไม่ได้อะฉันก็นั่งหน้าเศร้าอยู่ว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วแต่ฉันไม่ได้เล่นแล้วฉันได้ช้ากว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ฉันแบบ pre-order อย่างพรีเมียมไปนะอย่างเงี้ย โอเคมาดูอันนี้กันนะคะก็คือแกะพลาสติกออกแล้วเราอะซื้อมา หลายรุ่นอยู่แต่ก็ไม่เคยแกะ <laughs> ยังอยู่ในตู้นะคะส่วนตัวที่วางอยู่ตรงเนี้ยน้องเขาก็ให้ยืมมาเล่น <laughs> ช่างเป็นน้องที่น่ารักเหลือเกินคือเราซื้อไม่ทันตอนนั้นก็คือแบบจะเอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยสุดท้ายเราก็หาซื้อไม่ได้แล้วน้องเขาก็เลยแบบว่าให้ยืมมาเล่นถ่ายรูป <laughs> ส่วนตัวตุ๊กตาอันเนี้ยของเราเองแต่ว่าบ้านสองหลังอันเนี้ยของน้องเขานะคะเราก็ยืมมาถ่ายรูปโอเคเดี๋ยวจะพยายามเปิดอันนี้ก็จะแบบค่อยๆเพราะว่า แบบ หวงของนิดนึงนะ เราก็ไม่รู้ว่าข้างในสภาพเป็นยังไงเข้าใจว่าแบบจะต้อง ประกอบตัดประกอบนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะ <laughs> โอ๊ยเปิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวจะต้องมีกรรไกรอันนี้มาตัดนะคะ โอ๊ยพยายามพูดไปด้วยเปิดไปด้วยเพื่อถ่วงเวลานะแต่ว่ามันเปิดไม่ออกสักที เดี๋ยวนะ ไงอะ ขึ้นมาประมาณนึงแล้วแต่ยังไม่ออกก็ไม่กล้าทำแรงกลัวกล่องเป็นรอย ของจริงๆอะรู้สึกว่าตอนแรกจะโอนไปประมาณ800กว่านิดๆรวมค่าส่งนะคะแต่ว่าพอถึงจุดนึงอะเหมือนพอถึงช่วงที่จะมาจากต่างประเทศมาไทยอะน้องเขาก็บอกว่าเหมือนโดนเรียกเก็บค่าส่งเพิ่มเนื่องจากพัสดุมันใหญ่เกินกำหนดก็คือจ่ายไปอีก200กว่าบาทรวมกันอะมันก็คือประมาณ 1,100 ไม่ถึงนะ ซึ่งแบบ ถ้าพรีอะคือประมาณ 1,200 ถึง 1,400 ก็จ่ายตังไปหรือยังวะจำไม่ได้แต่ว่าประเด็นก็คือ <laughs> ไม่รู้จะได้ของเมื่อไหร่อันนี้คือ9วันได้ของแล้วนะคะก็รวดเร็วมากเอาล่ะ ยังไม่ใกล้เคียง คือมันคงไม่ได้เปิดยากแบบนี้จริงๆหรอกแต่ว่าเรามันคนหวงของไงเราก็ค่อยๆแบบ ดึงขึ้นมามันก็เลยใช้เวลานิดนึง โอเคมาละเข้าใจเทคนิคละ ฮึบ <laughs> โอเค โอเคทะแดน ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง ในนี้ก็ประกอบไปด้วย ว้าย มี snowman มีถุงเท้าซานตาคลอส มีเขากวางเรนเดียร์ แล้วก็มีไก่งวงฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ เป็นเล่มคงเป็นสติกเกอร์ วิธีประกอบนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นแบบสติกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยที่เห็น มี อ๋อ อันนี้เป็นรุ่นหลังคาแดง ถ้าเป็นของปีที่แล้วจะเป็นรุ่นหลังคาใสนะคะ ตายแล้ว แล้วฉันจะต่อเป็นไหมอะ ลักษณะก็คล้ายๆกันดั้มเลย ก็คือมีเบอร์มาบอกนะคะ นี่ มี part ต่างๆ คุณสามีก็ติดประชุมด้วยสิ นี่มีไฟ ไฟมีแบตไหมอ๋อ มาพร้อมแบตเลยนะคะ ก็คือพอติดปุ๊บมันก็จะแบบเป็นไฟให้บ้าน อันนี้เหมือนเกมที่เราเล่นตอนเด็กๆเลยที่ทายว่าเรียงสียังไงอะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นหิมะที่ซ้อนอยู่บนหลังคาอีกทีนึง ตายแล้ว แล้วฉันจะต่อเป็นไหม มาเป็นแบบนี้เลย เหมือนกันดั้มเลยนะคะ ต้องเล่นเองคนเดียวสิคะเนี่ย แล้วฉันจะต่อเป็นไหม ต้องรอคุณสามีมาช่วยแล้วแหละคืนนี้ ตอนแรกว่าจะประกอบโชว์ คงไม่สามารถไม่มีปัญญา <laughs> โอเค แต่ของก็คือแบบ มาเยอะอะ มาคุ้มอะ ถ้าเป็นบ้านรุ่นอื่นประมาณ เราไปซื้อร้านมานะ มีร้านหนึ่งก็ดีเหมือนกัน บ้านรุ่นอื่นอาจจะประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าคริสต์มาสเนี่ยมันแพงมาตั้งแต่ต้นทางและ ก็ 1,400 ถ้าที่ไทยก็คือเป็น2เท่าอะนะ เราก็ซื้อมาประมาณ 1,100 นี่ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกำแพงบ้าน เป็นฝาบ้านนะคะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปประกอบกัน แล้วจะเอามาให้ดู ไหน ขอลองดูคู่มือ ตัดดีกว่า ตอนแรกคิดว่าต่อนิดหน่อยนิดหน่อย โหย อันนี้เยอะอะ ก็จะมีคู่มือวิธีการมาให้ นี่ นี่ โอ้โห ตายแล้วงานละเอียด คุณพระคุณเจ้า ยังไม่จบ มีข้างหลังด้วย <laughs> แล้วก็มีวอลเปเปอร์ มีวอลเปเปอร์เป็นกำแพงนะคะ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวจะ เอ้ย มีอย่างนี้ด้วย เป็นสติกเกอร์ snowflake ไปแล้ว เดี๋ยวไปลองงมต่อดูสงสัยจะทำไปด้วยถ่ายไปด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันคงจะแบบเป็นคลิปที่ยาวมากๆ เดี๋ยวมารีวิวตอนเสร็จให้อีกทีนึง แต่จากประสบการณ์คนที่เคยต่อมาบ้างเนี่ย ก็ไม่ยากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ง่ายมากเหมือนกัน มันน่าจะยากตรงว่ามันเยอะนะคะ อาจจะเหมือนเห็นแล้วท้อ แต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนมาก เนื่องจากว่าของชิ้นนึงเนี่ยเหมือนจะใช้แค่แบบ AB ประกบกันเท่านั้นเอง มันไม่ได้เหมือนแบบ กันดั้มที่ว่าต้องต่อชิ้นเล็กๆๆๆประมาณ10กว่าชิ้นขึ้นมาได้1แขนอะไรอย่างเงี้ย อย่างโต๊ะอ่ะ มันก็ดูง่ายใช่ป่ะ มันก็มีแค่แบบ อ่ะ ฝาโต๊ะบนล่างแล้วก็มีขา4อัน เท่านั้นเอง มันก็จบ1จ็อบนะ ไก่ก็มีแค่จานวาง ก็จบอีก1จ็อบนะ ขวดไวน์ก็มีแค่แบบ ขวด แล้วก็แบบจุกก๊อก ก็คือจบอีก1จ็อบ โดยรวมมันก็ดูค่อนข้างง่ายนะคะ คือจบเป็นจ็อบง่ายๆ อย่างต้นไม้อะ ก็แค่แบบ เอาต้นไม้ ต้นสนใช่ไหม หน้าหลังประกบกัน แล้วก็เอาไปวางบนกระถาง แค่นี้เอง แล้วก็แต่งไอ้พวกเม็ดเล็กๆเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือจบ1จ็อบ ก็ไม่ซับซ้อนมาก ปิดเป็นจ็อบๆไป ทีละชิ้น ทีละชิ้นนะคะ เพียงแต่ว่าจำนวนชิ้นน่ะมันเยอะ มันก็อาจจะดูช็อกนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆทำไป เปิดแอร์เย็นๆ ฟังเพลงคริสต์มาสนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปเล่นแล้ว บ๊ายบาย